และวันนี้นะคะขอเชิญชวนประชาชนรับชมการซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่หนึ่งครั้งแรกค่ะขบวนพยุหยาตราทางชลมารคชมการฝึกซ้อมฝีพายและความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธีได้ตลอดแนวสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะซึ่งขอสามารถที่จะเข้าพื้นที่ในการรับชมได้ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวรารามราชวรวิหาร ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำจัดขบวนเป็น ห้า ริ้ว ความยาว หนึ่งพันสองร้อย เมตร กว้าง เก้าสิบ เมตร ใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธีรวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อย นาย ซึ่งจะมีการซ้อมใหญ่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในวันที่ สิบห้า และ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
โดยในวันนี้ครับในเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นการซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่หนึ่งขบวนพยุหยาตราทางชลมารคประชาชนสามารถชมการฝึกซ้อมฝีพายและความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธีได้ตลอดสองแนวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่บริเวณสะพานพระรามแปดถึงบริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้าโดยสามารถเข้าพื้นที่รับชมได้ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปครับโปรดหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางถนนอรุณอมรินทร์ในระหว่างเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาหากมีความจำเป็นครับขอให้ใช้การเดินทางโดยขนส่งมวลชนซึ่งกองทัพเรือได้จัดพื้นที่จอดรถอำนวยความสะดวกไว้ที่บริเวณนันทอุทยานสโมสรถนนอิสรภาพโดยสามารถรองรับได้ประมาณ หนึ่งร้อย คันและก็มีรถรับส่งให้บริการประชาชนในเส้นทางนันทอุทยานสโมสรหน้ากรมอู่ทหารเรือแยกพระราชวังเดิมแยกโพสามต้นนันทอุทยานสโมสรครับ
กรุงเทพมหานครนะคะก็มีการจัดเตรียมสถานที่สำหรับรองรับประชาชนตามจุดต่างๆก็สามารถที่จะเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆพร้อมกับรถสุขาเคลื่อนที่ไว้บริการประชาชนด้วยนะคะก็คือจุดแรกที่ใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรีค่ะจำนวนถึง สี่พัน ที่นั่งสวนสันติชัยปราการจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ที่นั่งสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ที่นั่งโรงพยาบาลศิริราชจำนวน หนึ่งร้อย ที่นั่งรวมทั้งตลอดแนวทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ